ว้าว แห้งไปหมดแล้วอะ Daily Vlog วันนี้เราจะมากันที่ห้องสมุดนะคะ เป็นที่ที่เราชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดเล็กใหญ่อยู่ที่ไหนของโรงเรียนของมหาวิทยาลัยเราชอบหมดเลยค่ะ วันนี้เราพากันมาที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยบูรพาอยู่ที่บางแสนนี่เองค่ะ เปิดมาแบบนี้ก็ขอออกตัวก่อนนะคะว่าไม่ใช่นักอ่านเลย เพราะว่า ไม่ได้มายืมหนังสือหรือมาอ่านหนังสือเป็นเรื่องบรรราวนะคะ ส่วนใหญ่เวลาเรามาห้องสมุดเนี่ยก็อยากจะมานั่งเงียบๆ เราชอบบรรยากาศในห้องสมุดนะคะ ก็คือมันสงบดี แล้วบางทีก็ได้แรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆกลับไปโดยที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนก็มีนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะที่มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยเขาก็ทำห้องสมุดดีเชียวค่ะทุกคนดูสิมันมีแบบส่วนที่เป็นห้องแอร์แล้วก็ทำเหมือนกับร้านขายหนังสือเลยมีหนังสือใหม่ๆมาให้ดูด้วย
เล่ม เออ <laughs> อะไรทำให้เรามาเจอเล่มนี้เหรอ จะดีนะ เดี๋ยวยืมเล่มนี้เลย ไม่ต้องยืมอะไปซื้อดีกว่า
โซนนี้ก็คือ หนังสือเหมือนในร้านหนังสือเลย ดีอ่ะไม่ต้องไปซื้อแพงๆนะ แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มี นี่เป็นนิยายก็มี ลมเข้าแบบชิลๆ เหมือนแบบ ได้บรรยากาศ ตอนสมัยเป็นนักเรียนเลยอะ อันนี้ก็คือหนังสือที่เราเลือกมาดูวันนี้นะคะ ก็ อันนี้ในห้องสมุดเขาก็จะงดใช้เสียง เราก็จะขอ voice over เอาแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น American Odyssey นะคะ ก็ ข้างในก็มี อันนี้จริงๆเราอยากจะดูรูป สัตว์โลกน่ารักน่ารัก แต่ข้างในก็แบบมีแอบมีรูปโหดๆอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นหนังสือ Creative for Photographer นะคะ ก็เอามาดูรูปเหมือนกัน น่าจะไม่ได้อ่าน <laughs> อันนี้ก็เป็นภาพวาดสีน้ำนะคะ แต่จะเป็น เกี่ยวกับเป็น Chinese style หมดเลยอะ
อันนี้สวยมาก นี่ก็น่าจะวาดตามได้นะ หมายถึงฝั่งนี้ฝั่งเดียว
วันนี้แรงบันดาลใจที่เราได้กลับไปนะคะ ก็คือการวาดภาพสีน้ำเป็นสไตล์จีนนะคะทุกคน แล้วก็ ดูแล้วมันก็สวยมาก ดีมันแบบ อยากวาดได้แบบนี้บ้าง แต่แค่ดูก็อินแล้วอะ เราก็เลย เอารูปที่มันง่ายๆ เอากลับไปลองวาดวันนี้ดูนะคะ
สวยมาก
อันนี้ก็เป็นหนังสือถ่ายภาพนะคะ จริงๆเราไม่มีความรู้เรื่องทฤษฎีเรื่องกล้องเรื่องอะไรอย่างนี้เลย แต่ว่าชอบดูภาพถ่ายจากศิลปิน มืออาชีพอย่างเงี้ยค่ะ สวยดี เผื่อเอาไว้เป็นตัวอย่าง สำหรับค่าบริการของบุคคลภายนอกอย่างพี่นะคะ ก็เสียแค่ 20 บาทเท่านั้นเอง แต่สำหรับพื้นที่ด้านล่างตรงนี้ก็คือไม่เสียเงินค่ะ นั่งได้เลยค่ะ
อุ๊ยอันนี้น่ากิน ตอนนี้มาแวะพรบแป๊บหนึ่งนะคะ ต่อภาษีรถเหรอ ไม่ใช่ ร้านก๋วยเตี๋ยว ชื่อก๋วยเตี๋ยวพรบ อยู่ที่บางแสน เขาว่าอร่อยนะ เดี๋ยวลองมาชิมกัน 12 บาทเอง ว้าว เสื้อขาว
ตอนแรกว่าจะหาคาเฟ่กินกาแฟนะคะ แต่พอดีผ่านร้านบิงซูสายไหมเกาหลีค่ะ อุ้ยมันน่ากินมากเลย คือเราดูในทีวีมานานแล้วอะมันดูแบบน่ากินมาก ยิ่งที่เกาหลีที่เขาไปกินกันนะ โอ้โห มันดูแบบเป็นสายไหมเบาๆ ปุยๆ มาเจออย่างนี้ก็ขอแวะนิดนึงค่ะ โอ้โห ใหญ่มากทุกคน เราไม่คาดคิดว่ามันจะใหญ่และเยอะขนาดนี้ แต่มันก็กินได้เรื่อยๆนะ มันก็เป็นเนื้อเบาๆแบบบิงซูอะค่ะ อร่อยดีค่ะ
เป็นปีโป้ นี่ก็น่าจะเป็นแคนตาลูป นมข้นหวานเหรอ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะ แล้วก็อินกับ ไอ้ภาพวาดสีน้ำที่เป็นลายจีนๆอ่ะ มันสวยมากเลยอ่ะ ก็เลยแบบว่า ได้แรงบันดาลใจอยากจะลองวาดบ้าง ก็วาดไม่ค่อยเป็นหรอกนะ ก็ เลยเลือกไอ้ ภาพที่มันดูง่ายๆมา นี้จานสีเก่าที่มัน <laughs> แห้งไปหมดแล้วอะไม่รู้ใช้ได้เปล่า ใช้สีอะไรบ้าง เขียวแดงอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ติด ขอบ น่ารักเชียว
อันนี้เราก็วาดเสร็จแล้วนะคะ เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็เหมือนจะหยิบกระดาษมาผิดด้วย ดูสิมันเป็นเม็ดๆ เนี่ยกระดาษมันไม่ใช่สำหรับน้ำอ่ะ วาดไม่เก่งก็ต้องโทษอุปกรณ์ไว้ก่อนนะคะทุกคน อยากวาดใหม่ให้มันสวยขึ้นก็เลยเปิด YouTube แล้วก็วาดตามเขาเลยดีกว่าค่ะ ก็เป็นดอกไม้สไตล์จีน แล้วก็เป็นรูปจอมยุทธจีนนะคะ